สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลใน ThaiNews ออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวนี้ครับ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขามีการออกมาเผยแพร่เรื่องราวผ่านทาง TikTok นะครับ ซื้อบ้านโครงการหนึ่งซื้อบ้านหลังหนึ่งนะครับปรากฏว่าก็ซื้อไปก็อยู่ไป 2-3 เดือน นะครับในราคา2 ล้านนะครับซื้อมาเนี่ยอยู่ไป 2-3 เดือนครับจู่ๆครับเจ้าของโครงการแจ้ง ให้คนเนี่ยมาทุบห้องครัวทิ้งไป อ้างว่ามีการสร้างเกินเขตที่กำหนดครับแถมไม่มาเคลียร์เศษปูนและไม่มีการชดใช้ค่าเสียหายในครั้งนี้ทั้งที่ครัวเนี่ยโครงการก็เป็นคนสร้างเองนะครับทางเจ้าของบ้านเขาไม่ได้มาต่อเติมทีหลังครัวเนี่ยมันมาแล้วจู่ๆมาขอทุบทิ้งและทีนี้บ้านนี้ก็ยังไงครับไม่มีห้องครัว จู่ๆมาทุบทิ้งเนี่ยครับเรื่องราวที่เขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับใน TikTok เนี่ยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขามีการออกมาโพสต์คลิปเหตุการณ์ขณะที่มีคนงานเนี่ยเข้ามารื้อ ครัวของในตัวบ้านนะครับพร้อมกับระบุข้อความว่าจนปัญญาครัวแคบมาทุบครัวกูอีกไม่มีห้องครัวแทน 2.3 ล้านคุ้มสุด ซื้อมาในราคา 2.3 ล้านนะครับอยู่ไป 2-3 เดือนโครงการมาทุบครัวทิ้งซะงั้น โดยผู้โพสต์เนี่ยเขาเล่านะครับว่าซื้อบ้านหลังนี้เนี่ยมาในราคา 2.3 ล้านครับโดยบ้านเนี่ยมีการต่อเติมครัวไว้อยู่แล้วก็คือครัวบ้านทุกบ้านก็ต้องมีห้องครัวนะครับ แต่พออยู่ไป 2-3 เดือนปรากฏว่าเจ้าของโครงการเนี่ยให้คนมาทุบส่วนที่ต่อเติมทิ้งครับและบอกว่าสร้างล้ำออกไปโดยจริงๆแล้วเนี่ยบ้านแต่ละหลังเนี่ยต้องเว้นที่ห่างกัน50 เซนติเมตรครับเขาบอกนะครับแต่ปรากฏว่าทางโครงการหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยกลับต่อเติมครัวมาโดยไม่เว้นที่แล้วพอ ผู้ใช้ TikTok รายนี้เข้ามาซื้อบ้านในราคา2 ล้านอยู่ไป 2-3 เดือนมาขอทุบห้องครัวเขาทิ้งทีหลัง นี่ครับเป็นเรื่องราวที่สุดแปลกลองไปชมคลิปที่ผู้ใช้ TikTok รายนี้เขาโพสต์ครับ นี่นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับหลังจากในคลิปเนี่ยที่เห็นว่ามีคนงานมารื้อมาทุบแล้วเนี่ยไม่มีการมาเคลียร์เศษปูนเศษต่างๆทิ้งให้เลยครับยังไม่มีการชดเชยค่าเสียหายให้แต่อย่างใดครับเขาบอกเพราะว่าตอนซื้อเนี่ยเข้าใจว่ามันมีครัวแต่ตอนนี้เขาบอกงงกำลังอึ้งอยู่เพราะครัวจู่ๆโดนทุบทิ้งไปไม่มีแล้วพร้อมกับระบุข้อความอีกครับว่าสภาพหลังทุบเจ้าของโครงการไม่มีการมาตกลงชดใช้อะไรให้เลยนี่ครับ ต้องบอกว่ามัน ไม่ได้แบบนี้นะครับ มันผิดแปลกไปหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามกฎหมายเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าของโครงการหมู่บ้านแห่งนี้นะมีความผิดนะครับ เพราะเจ้าของบ้านนี่เขามาซื้อบ้านแล้วนะครับ หมายความว่าคุณจะสร้างพื้นที่ลุกล้ำไปเป็นเรื่องของคุณ เป็นเรื่องของคุณ คุณจะมาขอรื้อห้องครัวอย่างนี้ แล้วนี้บ้านเขาอย่างนี้บ้านนี้ก็ไม่มีห้องครัวดีครับ คืออะไรนะครับ อย่างนี้มีความผิดนะครับ ถ้าตามกฎหมาย ไม่มีความรู้กฎหมายก็รู้ว่ามันมีความผิด เพราะถือว่าบ้านหลังนี้เป็นสิทธิ์ของเขาแล้ว เขาซื้อแล้ว คุณอยู่ๆจะมารื้อแบบนี้เนี่ยอยู่ในโครงการ โอ้โหไม่ทราบว่าโครงการไหนนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ งงเหมือนกันครับ ผมเป็นเจ้าของบ้านผมก็งงนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวดราม่าใน TikTok ที่เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ข่าวไวThaiNewsครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ